Station Photharam.
กันจุดตัดด้านใต้ราชบุรีครับวันนี้เดี๋ยวมาโชว์เขารถธรรมดาที่ 262 อยู่กรุงเทพนะครับ ไม่เห็นแสงไฟเลยครับ อ๋อ นั่นนะครับ มาละ นนครับเห็นมาไกลๆแล้ว ไม่เปิดไฟมาด้วย มาแล้วครับ วันนี้ใช้อัลสตอม 4228 นะครับ ครับ ครับ เราจอดสถานีราชบุรีเป็นสถานีถัดไปนะครับ